สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับกลับมาพบกันนะครับกับผมเก่งมันพ่อโสธรนะครับผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับนำมาชมพระสองพระนะครับ พูดคุยกันเรื่องพระ กันเช่นเคย นะครับก็วันนี้จะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับนำมาชมมาส่องนะครับ เป็นหลวงพ่อเดิมนะนะครับ กุวัดพนมรอกนี่นะครับ นี่นะครับ ก็ได้ฤกษ์ได้ยามมาส่องกันสักทีนะครับเนาะ ก็เป็นรุ่นแรกนะครับเนาะ เป็นรุ่นเนี้ยเป็นเป็นรุ่นเนี้ยเป็นองค์แรกนะครับที่ผมได้มาทำคลิปนะครับเนาะ ก็นะครับพระรุ่นเนี้ยนะครับแตกแตกกุเมื่อปีสองห้าหกเจ็ดนะก็เมื่อปีก่อนนะครับฮือฮามากนะครับเนาะ นะครับแต่ผมก็นะครับก็คือฮือฮาราคามันก็สูงนั่นแหละนะครับ เราก็สไตล์ผมนะนะครับผมไม่เล่นพระตามกระแสนะครับเนาะ ก็คือฮือฮาก็นะครับ ก็ปล่อยเขาฮือฮากันไปก่อนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเวลาราคาเขานิ่งอะไรแล้วนะครับแล้วเราค่อยแล้วเราแล้วเราค่อยเข้าไปดูนะครับมัน มันเป็นวิสัยของผมนะครับเนาะไอ้พระกระแสมันก็เลยผมไม่ค่อยตกเป็นเหยื่อของไอ้การปั่นราคาอะไรเท่าไหร่นะครับเนาะก็คือนะครับเนาะเขาฮือฮากันจบไปแล้วนะครับเนาะแล้วเราก็อ่ะเราได้มาชมกันนะครับเนาะ นะครับก็นะครับ ก็มาช้า <laughs> ยังดีกว่าไม่มาเนาะ <laughs> ก็มารับชมกันนะครับผมนะ ก็ดูนะพี่นี่นะครับ นี่นะ ก็อย่างที่บอกนะครับเนาะกุวัดพนมรอกนะครับเนาะดูนะ ความเก่านะเป็นพระหลวงพ่อเดิมนะครับก็ดูเก่าให้ยุคถึงยุคหลวงพ่อเดิมนะเก่านะพี่นะครับเก่าครับนะครับ แล้วก็ไอ้นะครับพระกุนะครับพวกขี้กุนะครับเนาะนี่นะครับ ก็นะครับเนาะ มีนะครับถ้ามีก็นะครับก็ดีหรือไม่มีก็ได้นะครับเนาะนี่นะครับ แต่องค์นี้เจ้าของเดิมเขาไม่ได้ล้างนะครับเนาะเห็นไหมครับก็จะมีพวก พวกขี้กุนะครับเนาะ นี่นะ นะครับ แล้วก็นะครับเนาะ <coughs> ตามประวัตินะครับเนาะของวัดพนมรอกเนี่ยนะครับก็คือหลวงคือคือหลวงพ่อเดิมนะครับท่านก็ ไปช่วยสร้างวัดจริงๆนะครับเนาะนี่นะครับ เขาก็เลยนะครับ มันก็เลยเหมาะเจาะกับนะครับดูความเก่านะครับยุคหลวงพ่อเดิมเนาะพี่ นะครับเนื้อหาเขาเก่าดีนะครับเนาะผมก็เลย เนี่ยก็เลยได้เช่าหามาทำคลิปนะครับดูนะนะครับความเก่าความแห้งนะครับผมนะ นี่เดี๋ยวลงกล้องอีกทีเนาะ เห็นไหมครับดูเนื้อนะดูเนื้อหานะครับเนาะลายตุ๊กแกนะครับเนาะ เนี่ยนะครับเก่าดีนะครับผมนะ นี่ นะครับ ก็นะครับเนาะพระ พระกุเนี่ยนะครับแต่กุเมื่อปีก่อนเนาะนะครับ <coughs> สองห้าหกเจ็ดนะครับเนาะ ราวๆปี เอ้ยไม่ใช่ราวๆปีราวๆวันที่สี่ สี่พฤษภาคมเนี่ยประมาณเนี้ยนะครับประมาณกลางๆปีนะครับเนาะก็คือเขาจะบูรณะวัดนั่นแหละนะครับแล้วตอนนี้นะครับ ก็เหมือนเรียกชาวบ้านนะครับมาเหมือนมาลงแรงกันอะไรกันก็คือแบบก็เลยได้มุดกันเข้าไปที่ที่ใต้ฐานนะครับเนาะแล้วเขาก็เอาเครื่องแยกอะนะครับมาแยกแยกแยกแล้วก็เลยเจอโอ่งนะครับ โอ่งแล้วก็เจอพระนะครับเนาะแต่นะครับเนาะเนื้อหาไอ้หลักใหญ่ใจความนะครับเนาะนะครับพระนะครับเนาะประวัติ ประวัติก็อย่างที่บอกไปนะครับเนาะ ก็คือวัดพนมรอกก็ไม่ได้ไกลกับวัดหนองโพนะครับเนาะแล้วก็นะครับตามประวัติก็หลวงพ่อเดิมก็มาช่วยสร้างจริงๆนะครับที่มาช่วยสร้างวัดนะ นะครับแต่พระเนี่ยเขาเพิ่งเคยเจอกันนะครับเนาะ ก็ดูนะนะครับ นะครับเราดูพระแท้เราดูที่พระนะครับเนาะความเก่าเขาเก่าดีเขาเก่าจริงครับนะครับนี่ นะครับ นี่นะครับก็เพิ่งได้ <laughs> ก็เพิ่งได้ชมได้เห็นเหมือนกันนะครับผมนะก็เราดูจากองค์พระนะครับเนาะก็ดูเนื้อหาเขาเก่าดีนะครับ นะครับผม ก็ เช่นเคยนะครับเนาะเรามาดูแนวทางการเล่นหาเนาะ ไม่พี่นะครับ นี่ก็อย่างที่บอกไปนะครับเนาะ พระกุนะครับนี่นะครับ มี มีขี้กุนะมีขี้ดินขี้เดินแล้วมันก็ดูง่ายนะครับเนาะนะครับแล้วดูเนื้อหาความเก่านะพี่นะ เนี่ยนะครับเนาะเนี่ย เนี่ยเนื้อหาโบราณนะครับของจะแก่ทองแดงนะครับหรือไปทางสำริดนะครับเนาะเนี่ยนะครับมันก็เลยดูง่ายนะ นะครับมันไม่ใช่ทองเหลืองสมัยใหม่นะครับผมนะ นี่นะครับก็ดูแนวทางการเล่นหานะครับเนาะนะ เพราะเดิมนะครับกุวัดพนมรอกนะครับผมนะนี่ นี่อันนี้ก็มีขี้กุนะครับนะ เห็นไหมครับก็จะมีขี้กงขี้กุนะครับเนาะ ก็มีก็ดีครับนะครับดูง่ายแต่ไม่มีก็ได้นะครับเนาะ มันก็ประมาณนั้นเองนะครับผมนะเล่นพระใช่ไหมครับบางองค์ก็ไม่มีนะครับบางองค์ก็มีนะขี้กุนะครับเขาล้างนะครับบางที นะครับเขาก็ล้างเขาก็ดูเนื้อหาข้างในกันนะครับดู เห็นไหมครับ ก็จะมีนะครับเนาะเป็นรูปหล่อของหลวงพ่อคล้ายด้วยครับมีหลายพิมพ์นะนะครับเนาะ มีจำนวนพอสมควรนะครับเห็นไหมครับเนาะเป็นขี้กุนะครับ นี่นะครับ ก็นะครับเนาะอันนี้นะครับพูดตรงๆนะครับนะพระเมื่อแตกกุเพิ่งแตกกุเมื่อปีก่อนเนี่ยนะครับเนาะ แต่นะครับนะผมไม่ค่อยเห็นอะไรหรอกแต่ก็มีเก๊นะครับเนาะมี มี อาจารย์หลายๆท่านนะครับนะก็มาบอกว่ามีเก๊แล้วนะครับนะรวมถึงนะครับช่องไอ้ปอนปานปุยนะครับเนาะช่องน้องปอนนะครับเนาะก็เอาเก๊มาให้ดูนะครับเนาะมีเก๊นะพี่นะครับนะครับ ก็ศึกษาเอานะครับผมนะ นี่นะครับ นี่เห็นไหมครับมีคราบกุนะครับผมนะ ก็นะครับเนาะ บอกตรงๆเลยนะนะครับที่นะครับ ที่แบบแรกๆนะครับที่ผมแบบ ถึงได้มาทำคลิปนะครับ แรกๆเนี่ยแต่กูแรกๆเนี่ยโอ้ฮือฮามากไม่มีฮือฮามากนะครับ เชื่อไหมครับนะราคาแบบ พันปลายถึงหมื่นกันเลยนะ นะครับเล่นหากันนะนะครับเพราะความต้องการนะครับเพราะคือเพราะเพราะความต้องการอ่ะมีเยอะนะครับเนาะ แล้วเซียนพื้นที่นะครับเซียนพื้นที่เขาก็ยอมรับนะครับนะเขาก็มาทำคลิปอะไรกันก็เลยแบบขึ้นไปถึงหมื่นเลยนะนะครับเนี่ยผมไม่ได้พูดลอยๆนะครับในสมัยก่อนนะครับเห็นไหมครับ นะ นะครับและตอนนี้ก็นะครับเนาะ ก็อยู่ในโลกก็ตามจริงแล้วนะครับเนาะเราก็เล่นหากันทั่วๆไปนะครับเนาะเราเล่นหากันทั่วๆไปก็นะครับเนาะ ก็ ก็ผ่านมาเป็นปีแล้วนะครับพระมันก็ไม่มีให้ปั่นแล้วนะครับมันก็ไปอยู่เข้าลังเข้าเลิงคนเก็บหมดแล้ว นะครับตอนนี้ใครอยากเปลี่ยนมืออะไรก็ว่ากันไปนะครับเนาะตอนนี้ก็เลยนะครับ ก็ราคาที่นะครับจับต้องได้ผมก็เลยนะครับ ก็เลยได้เพิ่งเช่าหามาทำคลิปนะพี่นะองค์แรกนะครับเนาะ องค์แรก ที่ได้มาทำคลิปนะครับผม นี่นะพี่พี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็นี่นะ มาดูกันอีกทีนะครับแล้วก่อนลงกล้องนะครับเนาะนี่นะครับ ดูนะ อยากให้ดูเนื้อหาครับนะครับเก่าดีนะครับเนาะ เพราะนะครับทำไมผมพูดถึงเก่านะครับเพราะหลวงพ่อเดิมรุ่นพงศิลป์นะนะครับรุ่นพงศิลป์รุ่นยายพวงอะไรนะครับผมก็เคย เป็นรุ่นสุดท้ายของของไอของหลวงพ่อเดิมนะนะผมก็ได้มาทำคลิปบ่อยนะครับนะครับ เนื้อหาเขานะครับเขาไม่จัดเท่านี้นะนะครับ เนี่ย นี่นะครับ และรอยเผารอยโลหะร้อนอะไรก็เก่านะนะครับมันไม่เยิ้มๆเหมือนพวกปืนแตกพวก ฟ้าคำรนเห็นไหมครับ นี่นะครับเนาะ นี่ ไม่พี่นะครับ นะครับเนาะ เราก็มาลงกล้องกันนะครับ เป็นนะครับหลวงพ่อเดิมกรุวัดพนมรอกนะครับผมนะ นี่ องค์นี้นะครับมีขี้ดินกุเดิมๆดีนะครับผมนะ แล้วก็ดูความเก่านะครับเนาะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมก็ดูให้ทันยุคหลวงพ่อเดิมนะครับเนาะนะ รอยดินขี้งวไหมนะครับ เก่าๆดีนะครับเนาะแล้วก็ดูนะครับเนาะ มีเม็ดกรวดเม็ดทรายด้วยนะพี่ๆนะครับนี่นะครับ หน้าท่านนะครับผมนะ นี่นะครับผม ด้านหลังนะพี่ นี่นะครับ ด้านหลังนะครับผม แล้วก็เนี่ยด้านตูดนะครับรอยตะไบนะครับตะไบเก่านะครับเนาะนะครับ นี่นะนะครับ ดูอีกทีนะครับผมนะ ก็นะครับนะก็อย่างที่ผมเคยบอกบ่อยๆนะพี่ๆนะครับนะ ว่านะครับคือหลวงพ่อเดิมเนี่ยนะครับ ถ้าใครเคยไปเที่ยวไอ้ที่วัดท่านนะครับจะมีพิ พิพิธภัณฑ์ท่านนะครับเนาะนะครับ มันจะมีรายชื่อวัดที่นะครับคือรายชื่อวัดที่หลวงพ่อเดิมท่านเหมือนแบบ ท่านอุปถัมภ์นะครับท่านอุปถัมภ์ท่านอุปถากที่ <coughs> ท่านไปช่วยสร้างวัดนะครับเนาะ เกือบร้อยวัดนะนะครับถ้าผมจำไม่ผิด เจ็ดสิบแปดสิบ วัดนะครับเนาะจะมีรายชื่ออยู่ที่ที่วัดท่านนะที่พิพิธภัณฑ์ท่านนะครับเนาะ นะครับเกือบ เจ็ดสิบแปดสิบ วัดนะครับเนาะ ผมว่ามันไม่แปลกนะนะครับที่ท่านจะมีพระพวกนี้ตกหล่นอยู่ตามวัดต่างๆนะครับเนาะ นะครับ เพราะเพื่อนพี่นะครับอย่าลืมครับนะครับ ถ้าหลวงพ่อเดิมท่านช่วยสร้างวัดต่างๆเหล่านั้นนะครับเนาะ ผมพูดตรงๆนะนะครับท่านไม่ได้เป็นเป็นช่างปูนช่างช่างฉาบเองหรอครับถูกไหมครับท่านเป็นช่างผสมปูนเองมั้งไม่ใช่ครับ นะครับท่านจะสร้างวัดท่านจะบูรณะวัดได้นะครับเนาะ ท่านต้องเป็นคนหาปัจจัยถูกไหมครับคนหาปัจจัยยังไงก็คือนี่แหละครับ สร้างพระ ถูกไหมครับสร้างพระให้ญาติโยมและญาติโยมก็มาสมทบทุนกันเพื่อบูรณะวัดสร้างวัดถูกไหมครับ นะมันเป็นหลักการที่ มันเป็นหลักการที่มันมีมานมนานอะนะครับบางคนจะคิดเอ้ยหลวงพ่อไปสร้างวัดหลวงพ่อไปสร้างวัดนะคิดว่าท่านเป็นช่างกระเบื้องช่างปูนช่างก่อช่างฉาบผสมปูนมั้งไม่ใช่ครับพี่ นะครับ มันไม่ธรรมดาเหมือนหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับเนาะเออนะครับท่านไปสร้างวัดถูกไหมครับ ท่านดังนะครับท่านก็เหมือนศิลปินคณะท่านก็เหมือนศิลไอไอศิลปินดังสมัยเนี้ยลิซ่าแบ็คพิงค์สมมุตินะครับนะลิซ่าแบ็คพิงค์ถูกไหมครับลิซ่าแบ็คพิงค์จะมาเมืองไทยถูกไหมครับ คนก็ไปแห่ไปดูกันเอ้ยลิซ่าแบ็คพิงค์นะครับบัตรเท่าไหร่ก็ต้องยอมเสียเพื่อที่อยากให้ดูถูกไหมครับ เหมือนกันครับนะครับเฮ้ยวัดนี้นี่หลวงพ่อเดิมจะมาช่วยสร้างใช่ไหมใครที่อยาก ใครที่อยากใครนับถือศรัทธาท่านก็อยากไปร่วมบุญครับนะครับถูกไหมครับท่านนะถ้าทำบุญทำบุญสร้างวัดนี้นะเดี๋ยวท่านจะมีพระแจกนะนะครับพอแจกเสร็จที่เหลือก็ลงกุมันเป็นเรื่องธรรมดามันเป็นเรื่องเบสิกมันเป็นเรื่องพื้นๆที่ที่คนทั่วไปมันจะคิดได้นะครับเนาะ เออนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับผมว่าไม่แปลกนะครับที่จะมีพระต่างวัดหลวงเป็นหลวง พวกหลวงปู่สุขนะหลวงพ่อเงินบางคลานถูกไหมครับหลวงพ่อเดิมอะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่แปลกครับ นะครับ ไม่แปลกเลยนะครับผมนะ นี่นะครับก็หลักใหญ่ใจความนะครับเนาะก็ดูให้เก่าถึงยุคนั่นเองนะเพื่อนพี่ นะครับก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนพี่เช่นเคยนะครับที่แวะเข้ามารับชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันเสมอมานะครับเนาะแล้วก็ใครที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องผมกันด้วยแล้วกันนะครับนะขอบคุณครับ สวัสดีครับ